Det, det får jag vi gå över andra kanten.
Men vi går. Vi måste komma.
Vi är här redan, vi kan gå. Vi kan gå sen när vi gasol.
Jag vänt, jag väntar på att det blir mer svamp. Men nu börjar det bli bra.
Varför inte plocka? Varför inte göra? Så sin plocka utan inte göra film. Inte bara filma för mig. จมละเฮ็ดบอกหลายเฮ็ดมีแต่งามๆเก็บไปซื่อๆแหมแม่แป้งเสียดายคลิป อยากได้คลิปไง จมอีกกันละพี่น้องเอ้ย Ser du?
Ja, det är mer här då.
Ja.
Kolla.
อ้าว โอ้โหแม่แป้งโชคดีจังเลย คือดอกใหญ่มากสวยมากทุกคน ดูสิลุงป้านะอาจ๋าเบิงเบิงด้วยน่ะ ไป ไปไปไปทุกคนจ๋า อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะ ไปนะไต่หินไต่หญ้าพุ่นน่ะโอ้มิแก baby
Kolla här!
คนแจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต Älskling här det är jättefin.
Ja,
Oh my god ทุกคน
och här under, kolla. Kolla här, luktar där.
<laughs> เยอะเยอะเยอะแต่คนละ อือ หือว้าวทุกคน
Wow, man
ว้าว อืม เดี๋ยวแป้งตั้งกล้องเก็บสองมือสองไม้นะ โอ้ คนสวยมาก โอ้ my god โอ้โห หันมาทางนี้ หญ้าแบบเสี้ยน สุดเด <laughs> มาอย่างนี้เลยนะทุกคน สวย ขาบอกเอฟ บอกอัพ ตัวเอง
Nej.
<laughs> ว้าว Oh my god. Ska vi börja? Mm. Kolla de björn baby. Mm-hmm. Så fritt. Den är. Mm. Kolla det.
Wow, riktigt fina.
<laughs> สวยจริงๆทุกคน ขาดูฮูฮู
Nu tar vi här också. Wow.
โอ้โห ขาอวบมาก ขอบพระคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ย่าจ้าป้าดลูกหลานว่าสิบ่ได้ก็ได้อีหลี อือหือ ลางสังหรณ์แม่เนี่ยดีคัก ดียสตู ขอบคุณคุณพ่อนะ ขอบคุณป๊าป๊าที่แบบ เปลี่ยนใจกลับมาคืน โอ้โห คือตามใจเมียไง ที่แรกจะไม่เข้ามานะ เห็นเมียงอแง งอนเลยล่ะ ตอนขับรถผ่าน ขับผ่านไปแล้วนะ ขับกลับคืนมาทุกคน เพราะว่าเมียหน้าบูดจะเนาะ แหม เอวมามองนี่ตั้งแต่ สองเกือบสองอาทิตย์นะอาทิตย์แรกมาใช่ไหมแล้วอาทิตย์ที่สองมาก็ไม่พาแม่แป้งเข้านะ อาทิตย์เนี้ยจะเลยไปอีกเลยไปแล้วนะแม่ร้องเลยน่ะ งอนน่ะน้ำตาเล็ดน่ะ พาแม่แป้งเออพาหันรถกลับมาคืนแม่พี่น้องจ้า ป้าป้าใจดี เห็นไหม คนกองนี้แล้ว ข้างหน้าอีกค่ะคนเออเออเออ บอกเลยเลยอะไรเต็ม เต็มเลยค่ะ
Jaha, Suri.
Ja.
Vad gör du för något?
Jag ska svara. Sam, samtidigt också.
Wow, det ser fint ut då.
อืม อืม ก็ไม่ทันแมงเนาะ På väg mycket. Eller hur? Det är mycket på väg. ดูจ้า ป่ะเก็บเลย เพราะว่าหลาย เสียงฟ้าห้องแตกบึมๆเลยจ้าพี่น้องเอ๋ย วันนี้เป็นวันดีของนักล่าเห็ดนะคะ บ่มีแดดว่าปันฮ้อนนะแต่ว่าฮ้อนอบอ้าวแห้งแต่ว่า บ่มีแดด ปันใด เด้
Åh, här bakom.
ฮะ Ja.
Wow.
Jag plockar förra året med Ken här. Den är stubben. Gå, jag går den, sen vi kommer tillbaka här. Så där.